ช่วงนี้ ธ.ก.ส. ออกมาเตือนหนักมาก เพราะว่ามิจฉาชีพแฝงตัวมาในกลุ่ม Facebook ใน LINE ใน TikTok ชวนคนเปิดบัญชีใหม่ พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้ฟรีๆ แค่เปิดบัญชีให้เองเฉยๆ แบบนี้เสี่ยงสุดๆ นะ เพราะว่าบัญชีคุณเนี่ยอาจจะถูกเอาไปใช้ฟอกเงิน หรือว่าหลอกคนอื่นโอนเงินผิดกฎหมาย ซึ่งเจ้าของบัญชีก็คือตัวคุณนะ ไม่ใช่พวกมัน ได้เงินง่ายๆ แค่เปิดบัญชีให้เขาใช้หน่อย รับไปเลยนะ 3,000 บาท ฟังดูคุ้มใช่ไหม แต่รู้ไหม นี่คือกับดักของบัญชีม้า เปิดปุ๊บ ติดคุกปั๊บไม่รู้ตัว วันนี้นะก็เลยจะพาไปรู้จักบัญชีม้ากับซิมผีคืออะไร ทำไมต้องระวัง และที่สำคัญเนี่ย มันผิดกฎหมายแบบโหดมาก บัญชีม้าก็คือบัญชีธนาคารที่มิจฉาชีพใช้เป็นทางผ่านรับเงินจากการโกง ปลอม หรือว่าแฮ็กคนอื่น คือเขาจะไม่ใช้ชื่อมันเองนะ เพราะว่ากลัวโดนจับ ก็เลยไปหลอกคนอื่นเนี่ยมาเปิดบัญชีให้ เอาบัตรประชาชนของเรา สมุดบัญชีของเรา ซิมโทรศัพท์ของเราไปผูกกับแอปธนาคาร สรุปเราติดคุกแทนมัน ยังไม่พอ ยังมีซิมผีด้วยนะ เป็นซิมที่ไม่มีตัวตนจริง ใช้โทรหลอกเหยื่อหรือว่าส่งลิงก์ปลอมนั่นแหละ เพื่อหลอกเอาข้อมูล บางทีเนี่ยเราให้เบอร์ใครไปแล้ว เขาเอาไปเปิดบัญชีซิม หรือว่าใช้ชื่อเราไปหลอกคนอื่นอีกที ซวยสองเด้งเลยนะ ทั้งบัญชีทั้งเบอร์ แล้วโทษเนี่ยมันแรงแค่ไหน มาดูกันนะว่าการเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้เนี่ยเท่ากับว่าผิดกฎหมาย จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าเป็นคนจัดหาซื้อขายหรือโฆษณาเปิดบัญชีให้คนอื่น เจอโทษหนักขึ้นเลยนะ จำคุกตั้งแต่ 2 ปีจนถึง 5 ปี ปรับตั้งแต่ 200,000 จนถึง 500,000 บาท งานนี้มีเจ็บกระเป๋าฉีก และประวัติก็ด่างพร้อยด้วย แล้วเราจะป้องกันยังไงดี ก็อย่าหลงเชื่อสิ ให้ใครชวนเปิดบัญชี ไม่ว่าจะในแชทกลุ่ม Facebook หรือว่าใครแอบอ้างก็ตาม ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน สมุดบัญชี ซิมมือถือกับใครง่ายๆ ถ้าไม่แน่ใจเนี่ย ติดต่อ ธ.ก.ส. ได้เลยนะ โทรไปที่ call center หมายเลข 02-555-0555 กด 111 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็หมั่นติดตามข่าวสารด้วยนะ ที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคาร ธ.ก.ส. หรือว่า Facebook ของ ธ.ก.ส. บัญชีม้าไม่ใช่เรื่องขำๆ ถ้าเผลอเปิดให้ใครได้ใช้ อาจจะติดคุกแทนเขาแบบงงๆ แชร์คลิปนี้นะ ไว้เตือนเพื่อน แชร์ให้ญาติ แชร์ให้กับพ่อแม่ได้ดูด้วยนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าบัญชีม้าคืออะไร คลิปนี้นั่นแหละ ช่วยชีวิตเขาได้จริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ แล้วเจอกันใหม่